กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการไม่ตกขบวนค่ะต้องถามพี่ออกก่อนว่าเคยจีบสาวไหม
ครับ เอาเคยสิไม่เคยได้ยังไงเป็นเรื่องปกติ
อ๋อจีบจีบยังไงจีบไงปกติ
จีบยังไงเหรอก็เข้าไปคุยทำความรู้จักเสร็จแล้วก็ขอเบอร์โทรติดต่อคุยนู่นนี่นั่นกุ๊กกิ๊กกระจุงกระจิ้งกันอะไรอย่างงี้
เออ อ๋อเนียมเนียมขอเบอร์ ธรรมดาไป
อ้าวเหรอ
มาดูนี่ไม่ธรรมดาค่ะคุณผู้ชมจีบสาวด้วยการผสมน้ำอสุจิลงในแก้วกาแฟของเธอ
อ้าวตายแล้ว ครับ โอ้ยไม่อยากจะพูดเออแค่พูดก็แย่แล้วเออ
แทบอ้วก <laughs> แทบพุ่งนะคะมีชายคนหนึ่งค่ะที่เรื่องนี้เกิดขึ้นที่รัฐมินนิโซตานะคะเป็นชายชาวอเมริกันที่ชื่อว่าจอห์นโรเบิร์ตนะคะคนนี้แหละค่ะเขาเนี่ยไปชอบผู้หญิงอยู่คนหนึ่งทำงานด้วยกันโอ้โหทำงานกันมายาวนานมาก
ครับ ครับ คนนี้นี่เอง ครับ เออ ครับ
สิบสี่ ปีที่ร้านขายวัสดุอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์
อือหือ ครับ
ในเมืองเอ่อมินนิโซตานี่แหละค่ะ
ครับ
แต่ว่าในช่วง หก เดือนท้ายนะคะประมาณหลายปีมาและ
อ่า
หก เดือนท้ายๆเนี่ยเขาก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาจีบเนี่ย
ครับ เออ
เขาก็เธอก็เอ๊ะทำไมรสชาติกาแฟของฉันมันแปลกๆเออรสชาติแปลกๆอ่ะทำไมมันกลิ่นแปลกๆอะไรก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าเธอก็เลยสังเกตหนูว่าผู้ชายคนนี้ตาจรเนี้ยจะทำอะไรกับแก้วกาแฟของฉันหรือเปล่า
อร่อยกลมกล่อมเหรอ เปล่า เออ ครับ อืม
ก็เลยไปสังเกต
เออ
พอไปสังเกตเท่านั้นแหละค่ะอือหือ เห็นเลยชัดๆอืมน้ำอสุจิของคนนี้แหละค่ะนะคะเขาเนี่ยก็เหมือนกับเอาน้ำอสุจิไปใส่ในแก้วกาแฟของเธอ
กาวลาเทคหรือเปล่า ไม่ใช่กาวลาเทคเหรอ อ๋อ เออ
แล้วไม่เท่านั้นยังมีแบบ หยดเล็กๆอ่ะอยู่ที่โต๊ะทำงานอ่ะ
ตายแล้ว
คืออยู่ที่โต๊ะทำงานอ่ะ
ครับ
แต่ว่าพอผู้หญิงคนนี้ไปแจ้งความ
อืม
นายจรไม่ผิด
อ้าว
ไม่ผิดค่ะไม่ผิดเขาบอกว่าไม่มีความผิดในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ
ถ้าอย่างนั้น ครับ
เพราะว่าทางมันมีช่องโหว่ของกฎหมายในรัฐนี้นะคะเขาไม่ได้บัญญัติว่าการกระทำของชายคนนี้เนี่ยเป็นการก่ออาชญากรรมทางเพศ
ครับ อื
ก็คือเป็นช่องโหว่เล็กๆที่ว่าเฮ้ยไม่มีในกฎหมายนะ
ม ครับ
นะคะซึ่งผู้หญิงคนนี้บอกว่าโอ้โหช่วยกำจัดช่องโหว่นี้ไปทีเถอะฉันกินอะไรเข้าไปเนี่ย
ใช่เพราะว่าเธอบอกว่าที่เธอต่อสู้ในศาลเนี่ยเพราะว่าเธออยากจะให้ไอ้ช่องโหว่ของทางด้านกฎหมายเนี่ยมีการแก้ไขด้วยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นซ้ำแล้วซ้ำแล้วซ้ำแล้วอีกก็ไม่จบสักที
ค่ะ เออ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าคือคือถ้าเกิดว่าจะโดนทำผิดต้องทำไง บ้วนน้ำลายลงไปอย่างเงี้ยถึงจะผิด
เออ
ใช่ปะ
นั่นน่ะสิ
แล้วทีนี้นะคะเขาก็บอกว่าผู้ชายคนนี้แหละเขาก็บอกว่าเออจริงๆแล้วคิดวิธีการนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะคิดว่าผู้หญิงคนนั้นจะหันมามองเขาบ้าง
ครับ โอ้ยอย่างนี้หันไม่มองเลยมองแบบรังเกียจเลย
มองสิคะ เออชี้หน้า <laughs> ชี้หน้าด่าเลยบ้าหรือเปล่า
มองกันในศาล มองกันในศาลทุกวันเลยทีเนี้ยเออ
เออนะคะแล้วทีนี้คือเขาเนี่ยเคยทำมาแล้วหลายหลายครั้งคือสองครั้งแล้วก็เอออยู่ที่เลอะบนโต๊ะทำงานด้วย
อืม อืมเอากาลา
อีกหลายๆครั้งไปกาลาเทคไปทา
กาลาเทคไปทาไม่มีอะไรทำกาลาเทคไปทา
ดีนะไม่ติดแขนติดขาคืออยากรู้ว่าส่งผลกระทบอะไรกับผู้หญิงคนนี้ไหมต่อสุขภาพ
เออ ไม่รู้เหมือนกัน สุขภาพจิตมากกว่านะสุขภาพร่างกายคงไม่เท่าไหร่
เนาะ
เออ
ขนลุก
อ่าไปต่อที่อีกเรื่องนึงครับเรื่องราวดีๆกันบ้างฮะเป็นเรื่องของบุรุษไปรษณีย์นายอ่านามหนึ่งฮะชื่อว่าเฟอร์ดินานด์เชวาเป็นชาวฝรั่งเศส
ค่ะ
ซึ่งเขาคนนี้เนี่ยไม่ได้เป็นทั้งสถาปนิกเป็นไปรษณีย์ง่ายๆธรรมดาพื้นๆบ้างกันเถอะแต่ทีนี้เนี่ยเขาใช้เวลา
เออเป็นบุรุษไปรษณีย์
สามสิบสาม ปีในการสร้างปราสาทขึ้นมาฮะ
นานมาก โอ้โห
ใช้เราไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรมากมายนะใช้แค่สองมือกับก้อนหินต่างๆที่เขาเก็บรายทางกลับมา
โอ้โห
โดยเขาเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ในการสร้างปราสาท
โอ้ยนานมากแล้วว่าใช่ไหม
ใช่ แล้วก็เสร็จสิ้นในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ที่โอทรีฟ
ค่ะ
เมืองทางตะวันออกเฉียงใต้ของฝรั่งเศสฮะ
โอ้โห
ซึ่งปัจจุบันก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้คนเข้าชมตลอดทั้งปีเลย แล้วก็ภายในเนี่ยยังมีเหมือนกับแบบหอให้จัดคอนเสิร์ต
ค่ะ
แล้วก็มีหอจัดแสดงศิลปะอีกด้วย
หูแสดงว่าต้องใหญ่มาก
ถูกต้องครับผม
สุดๆเลย
ครับผมเขาใช้เวลา สามสิบสาม ปีในการก่อสร้างขึ้นมานะฮะเขาตั้งชื่อว่า The Ideal Palace
ค่ะ
ดูแต่ละวันเนี่ยบุรุษไปรษณีย์นามเนี่ยฮะจะต้องเดินทางร่วม ยี่สิบเก้า กิโลเมตร คือเดินทางไปส่งจดหมายอะไรก็ว่ากันไปอ่ะพอเดินไประหว่างทางปุ๊บก็เห็นหินดินทรายเอ้ยก็เก็บมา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 ก็แบบเอามาสร้างดีกว่าแต่ทีนี้เขาบอกว่าไอเดียที่เขาเกิดปิ๊งไอเดียมาจะสร้างนี่ก็คือเขาเดินสะดุดก้อนหินแล้วดีก็จ้องก้อนหินแล้วก็เกิด
ค่ะ เออ เออ เออ
spark ขึ้นมาบอกว่าอุ้ยก้อนหินมันมีคุณค่าจังเลยอ่ะก็เลยเอามาทำดีกว่าอะไรอย่างนี้
เฮ้ย ดีจัง
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้าง The Ideal Palace ฮะ
ค่ะ
แล้วก็เก็บมาเก็บมาทุกวันสะสมทุกวันเดินเก็บใส่กระเป๋าบ้างวันแรกเก็บใส่กระเป๋าต่อไปใส่ตะกร้าต่อไปใส่รถและทีนี้เอากลับมาสร้างเอากลับมาสร้างเลยทีเดียว
เออเยอะมาก ค่ะ
ส่วนสถาปัตยกรรมที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยฮะเขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากรูปในโปสการ์ดที่เขาเดินทางไปส่งตามบ้านทุกวันทุกวันทุกวันมีรูปสัตว์บ้างละมีรูปสถานที่สำคัญสำคัญบ้างละนู่นนี่นั่นเช่นวัดฮินดูอะไรงี้ก็ตามแต่
อ๋อ เออ ค่ะ
ยี่สิบสอง ปีถัดมาเนี่ยฮะเขาก็สร้างกำแพงด้านนอกเสร็จ
ค่ะ
แต่ว่าที่เขาทำเนี่ยเขาใช้เวลากลางคืนทำเพราะว่ากลางวันต้องทำงานใช่ไหม
ใช่
กลางคืนก็สร้างสร้างสร้างไปแล้วก็อนาถมากอนาถามากเอาแสงไฟจากตะเกียงน้ำมันเนี่ยมาตั้งแล้วก็มาสร้างสร้างสร้างแต่ก็ทำสำเร็จสมบูรณ์ในปี
โอ้โห
สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ฮะในช่วงอายุของเชวาเนี่ยอายุประมาณ เจ็ดสิบ กว่า
โห ก็เป็นคุณปู่แล้วอะเจ็ดสิบอะ
ๆแต่ตอนนี้ก็คงเสียชีวิตไปแล้วเพราะว่ามันนานมากแล้วฮะครับผม
ใช่น่าจะนะหูแต่แบบโหทำกลางคืนด้วยอะแล้วทำได้ขนาดนี้อะ
กลายเป็นแบบว่าอีกหนึ่งที่สำคัญที่คนคงจะไปเที่ยวกันนะที่ฝรั่งเศส
เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นสิ่งมหัศจรรย์เลยอะนะของคนคนหนึ่งเลย
เออแต่อาจ อาจจะไม่ของโลกนะอาจจะเป็นของเขาแล้วก็ของชาวฝรั่งเศสอีกหลายๆคน
นะคะ
ครับผม
เก่งมากๆ สุดยอดมากๆนะคะ
ถูกต้อง ครับ
อ่ะมาดูความสามารถของชายคนนี้กันบ้าง
อ่า
นะเมื่อกี้ก็มีความสามารถไปแล้ว แต่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถเหมือนกัน
ครับ
มีชายคนหนึ่งค่ะที่ชื่อว่าเบรนดอนฮิลเดอร์นะคะเป็นชาวประมงอยู่ที่ออสเตรเลีย
อ่า
เขาเนี่ยเออเหมือนกับใช้เบ็ดเบ็ดมือเนี่ยเนี่ย ตกฉลาม ฉลามเนี่ยนะคะ
ตัวเล็กหรือเปล่า
no no สี่เมตร คุณผู้ชมค่ะฉลามเสือตัว
ตายตายตายสี่เมตรเลยเหรอ
สี่ เมตรนะคะลากขึ้นมาเลยบนชายหาดที่ชื่อว่าเซลลี่ในนครซิดนีย์
ครับ
ตอนแรกเนี่ยเขาเนี่ยตั้งใจที่จะมาตกปลาจับปลาแซลมอนที่หาดนี้
อ๋อจะเอาไปหั่นแดงส้มๆกินบ้านสบายใจเออ
อ๋อใช่ใช่กะจะไปซาชิมิกันนะคะแต่ทีนี้ไปเห็นฉลามเสือตัวหนึ่งมาป้วนเปี้ยนแถวแถวเขานะคะก็เลยเอาวะเปลี่ยนจุดหมายนะคะโยนเบ็ดไปเรียบร้อยติดขึ้นมาแต่ใช่ว่าทำคนเดียวจะสำเร็จมีคนแปลกหน้าแถวนั้น้เขาบอกว่ามีคนแปลกหน้าแถวนั้นเนี่ยผ่านมาก็เลยมาช่วย
ครับ อ๋อ โอ ครับ เพราะว่าไม่ไหวหรอกตัวมันใหญ่มากเออ
ใช่พอมาช่วยปุ๊บก็ดึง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 โอ้โหติดขึ้นมาค่ะลากมาถึงชายฝั่งแล้วก็เซลฟี่กันไป
ครับ อ่า
พอเซลฟี่ปุ๊บทั้งสองคนนี้ที่เป็นกับคนชายแปลกหน้าเนี่ยก็พากันไปปล่อยทะเล
โอเค
คืนสู่ที่เดิมโอ้ยน่ารักอ่ะ
อันนี้ดีครับ
นะนอกจากจะมีความสามารถแล้วนะจิตใจก็ยังดีร่างกายกำยำล้ำเลิศ
แต่ที่นี่เขาบอกว่าปลาแซลมอนที่ตกได้เนี่ยพอมันตกมาติดมาแล้วล่ะแต่อีปลาฉลามเอาไปกินเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วอดกิน
อืม กินไปแล้วเรียบร้อยถ้าจะกินปลาถ้ากินจะกินแซลมอนคงต้องผ่าท้องฉลาม
งั้นก็อย่าเลยสงสารปล่อยมันไปเถอะนะฮะ
นะคะ
ไปดูกันที่อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่มาจากเป็นคลิปของจากเรือนจำแห่งหนึ่งในแอฟริกาใต้ครับผมคือถ้าเกิดที่ห้องขังหรือเรือนจำเนี่ยก็จะมีกรงลูกกรงต่างๆนานาเพื่อที่จะกักขังไม่ให้นักโทษสามารถออกไปได้โดยง่าย
เออ ค่ะ ค่ะ เออใช่
แต่ทีนี้เนี่ยมีคลิปเนี่ยฮะหลุดออกมามีชายคนหนึ่งเนี่ยสามารถแหกคุกเนี่ยคือไม่ได้แหกคุกจริงหรอกแต่คงเป็นการถ่ายถ่ายคลิปออกมาโดยการมุดรอดกรงแคบๆออกมาได้
อืม เขาเรียกว่ารอดคุกเป็นชายรอดคุก
หนึ่งถูกต้องนี่ดูตาหนุ่มคนนี้นะฮะคือเขาเริ่มต้นเนี่ย
ใช่ไหม เฮ้ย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 
เอาหัวเนี่ยมุดเข้าไปก่อน พอมุดเข้าไปเสร็จปุ๊บก็ค่อยๆเอาตัวส่วนอื่นค่อยๆมุดออกไปตามรูนั่นน่ะ
โอ้โห
ค่อยๆมุดไปเนี่ยเนี่ยไปละแขนไปละแขนไปละเหลือตูดนะ
โอ้โห
เหลือด้านล่างนะด้านล่างนะ ด้านล่างนะ
ค่ะ
แล้วก็เด็กจะออกไปฮะเขาบอกว่าเขาใช้วิธีนี้ในการขยับไปขยับมาขยับไปขยับมาออกไปเนี่ยไม่เกินหนึ่งนาที
โอ้โห
สามารถออกไปได้ สามารถออกไปได้เลย
เทพมากอ่ะคือตัวเขาเนี่ยก็ไม่ได้เล็กนะ
ไม่ได้เล็กไม่ได้เล็กไม่ได้เล็กเลย
จริงๆแต่ดูรูปร่างเนี่ยผอม แต่หัวรอดไปได้เนี่ยทุกอย่างก็สบายแหละ
ใช่ แต่มีความรู้สึกว่า
เพราะว่ามันจะติดตรงหัวไง
มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดไอ้คนที่ลองเนี่ยถ้าเกิดมันออกไม่ได้จริงๆมันทำไงอ่ะ
เออต้องผ่าไหม
มันก็จะติดค้างอยู่อย่างนั้นต้องเอา
แต่แสดงว่าเขาต้องมั่นใจแล้วแหละถ้าจะทำลอง
ลองมาหลายทีแล้วไงต้องลองมาหลายทีแล้ว
เออแสดงว่าเนี่ยเป็นช่องโหว่เป็นช่องโหว่ของมุ้งสายบัวที่ประเทศนี้
อ่า อย่างนี้ต่อไปก็ต้องทำเป็นห้องทึบฮะมันไม่มีไม่มีอะไรอะไร
เป็นกระจกเป็นกระจกแม้เหมือนในหนัง
กระจกมันเดี๋ยวมันทุบแตกได้เปล่า
เอ้ย
ต้องเป็นห้องทึบเลยเป็นเหล็กทึบเลย
ต้องเป็นแบบกันเอ้ยจริงเหรอ
เหล็กทึบเลย
เดี๋ยวก็เปิดแต่ช่องฟึบ
แล้วมีช่องเนี้ยเออละ
เป็นห้องมืดฟึบ
แล้วมันก็หนีออกไปได้อีก
โอ้ยตายแล้วไปแงะรูเอาเหมือนในหนังอะหนังสมัยนี้ก็โอ้โหชี้ทางนี้แล้วเกิน
เออ ถูก
นะคะ
ครับ
เออเอา
เดี๋ยวไป ไป
มาดูมาดูกันอีกหนึ่งเรื่องน่ารักน่ารักของเหล่าสุนัขกันบ้างเป็นเหล่าสุนัขจรจัดค่ะที่ทางราชการเนี่ยเอามาเลี้ยงแต่ต้องบอกก่อนว่าที่
ครับ อ๋อ ครับ เออ
มันมันแปลกเพราะว่าสถานราชการเนี่ยเขาที่เมืองฮาวาน่า
อืม
เขาไม่อนุญาตให้นำสัตว์
อ๋อ
เข้ามาเลี้ยงหรือว่าให้นำสัตว์เข้ามาในสถานที่แห่งนี้เลย
ที่คิวบาเนี่ยปกติเนี่ยเขาจะไม่ค่อยให้สัตว์พวกนี้มาอยู่ในสถานที่ราชการนะไม่จะมานอนหรือจะมาอยู่ใกล้ๆก็ไม่ให้นะเออ
ใช่ไม่ให้เลยไม่ให้แต่นะคะเขามีมีเจ้าหน้าที่เรือนจำคนหนึ่ง
ครับ
ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาตื่นมาจับขโมยได้ทันเพราะว่า
อ่า
หมาตัวหนึ่งเห่าเสียงดังมากเสียงดังผิดปกติมากก็เลยตื่นพอตื่นปุ๊บอ้าวจับโจรได้ซะอย่างนั้น
อ๋อ อ่า อืม
ก็เลยเป็นข้อดีให้ได้นำเหล่าสุนัขจรจัดเนี่ย
ครับ
มาเลี้ยงเอาไว้นะคะแต่มีทั้งหมดห้าตัวเท่านั้นนะคะก็คือชื่อเจ้าวลาดิเมีย
อ๋อ ครับ อ่า
คาเนล่าอพาลิซิโอลียงแล้วก็คาริโนโซ
ครับ
ซึ่งทุกตัวจะมีการถ่ายรูประบุชื่อมีบัตรประจำตัวพร้อมสถานที่อาศัย
นี่มันพนักงานนี่
ว่าอยู่ในโซนนี้ถูก
เออนี่มันพนักงานนี่
อยู่ในโซนนี้ในโซนนี้ในโซนนี้นะร้อยติดเอาไว้ที่คอ
ครับ อ่า
นะคะซึ่งมีเจ้าหน้าที่ผู้หญิงคนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์นี้เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยฉันไม่ค่อยถูกกับหมานะ
อืม อ๋อโอเค
แต่พอมีเจ้าเจ้าพวกนี้เข้ามาโอ้ยฉันอ่อนโยนขึ้นเยอะ
ใช่สัตว์พวกนี้ทำให้จิตใจอ่อนโยนใช่ครับ
ฉันเป็นผู้หญิงขึ้นเยอะนะคะเขาบอกฉันเป็นผู้หญิงขึ้นเยอะเลย
ครับ
ส่วนการดูแลเจ้าสุนัขพวกนี้เนี่ยก็คือเอาอาหารเหลือจากร้านอาหารที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยมาให้ทานซึ่งงบประมาณในส่วนนี้เขาบอกว่าทางรัฐบาลเนี่ยเป็นคนจัดหามาให้
อ๋อ ครับ
ก็ยังดีที่ผู้ใหญ่เนี่ยให้การสนับสนุนที่เอามาช่วยตรงนี้นะคะซึ่งแสดงว่าโอ้ก็ทำประโยชน์แต่ไม่ใช่ว่าทุกตัวทั้งเมืองจะสบาย
ใช่ครับ ครับ ถูกต้องครับ
เพราะมีอีกหลายๆตัวที่เขาบอกว่าเออไม่ได้รับการดูแล
อืม
ซึ่งซึ่งบางกลุ่มเนี่ยก็ถูกกลุ่มลักสุนัขลักสุนัขจริงๆเนี่ยนะคะลักขโมยเนี่ย
อืม ครับ
จับตัวไป
อ๋อ
เออก็ไม่รู้จะเอาไปทำร้ายดียังไง
ครับผม นั่นน่ะสิซึ่งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ของรัฐก็บอกว่าจริงๆเนี่ยเขาก็อยากจะช่วยเหลือแหละแต่ทีนี้แบบว่ามันคงจะเลี้ยงทุกตัวไม่ได้หรอกไม่งั้นก็จะกลาย่เป็นสถานที่เลี้ยงสัตว์ไปหมดอะไรอย่างนี้
ค่ะ อืม ใช ใช่ใช่ถูกต้องเขาก็เลยอ่ะห้าตัวเต็มที่
ก็ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีของเจ้าหมาห้าตัวนี้นะฮะ
เออไม่งั้นจะมีบัตรเหรอใช่ไหมก็ต้องจัดระเบียบกันนิดนึง
ใช่ ไม่มีบัตรทองนะไปหาหมอได้ด้วยเออ
เออ ประกันสังคมไปก่อน
ใช่ครับผมอ่ะเดี๋ยวไปปิดท้ายเบรกเออไปปิดท้ายรายการกันด้วยเรื่องของเขาเรียกว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาสอีกแล้วเป็นอีกเรื่องหนึ่งคือที่อิสราเอลเมืองเทลอาวีฟฮะมันจะมีเหตุอุบัติเหตุรถยนต์เนี่ยไปชนกับหัวฉีดน้ำหัวก๊อกน้ำอ่ะเขาเรียกอะไรนะปั๊มน้ำอะไรทุกอย่างแหละ
นะคะ ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ เออเออ
ฉีดพอชนปุ๊บนะ
วาววาววาวน้ำ
เออวาล์วน้ำพอชนปุ๊บน้ำพุ่งกระจายเลยบุ้มบอเต็มไปหมด
เออ
มีเดินเกิดอยู่ดีก็มีหนุ่มหนุ่มหรือสาวก็ไม่รู้นะรายหนึ่งเดินไปที่ตรงแบบว่าสายน้ำนั่นแหละแล้วก็เริ่มบรรเลงการเต้นแบบสเต็ปเทพ
เออ บรรเลงอะ โอ๊ยตายแล้วระบำใต้น้ำอย่างนี้หรอแต่ว่าอยู่บนบกอย่างนี้แต่ว่า
ใช่ถูกต้องครับ อยู่บนบกฮะ
ระบำสายน้ำกันไป
ถูกต้องครับผม
เฮ้ยต้องสวยงามแน่ๆ
ครับผม
นะคะส่วนความสวยงามหรือความน่ารักของคลิปนี้จะเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชมไปติดตามกันได้วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ